สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะเอาละค่ะ คลิปนี้โค้ชตั้งชื่อว่าทำไมต้องตั้งเป้าหมายชีวิต ทำไมต้องตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยไม่เคยตั้งเป้าหมายชีวิตเข้าใจไหมคะ เวลาที่เราไม่มีเป้าหมายชีวิตเนี่ยมันล่องลอย นึกถึงอย่างนี้นะ สมมุติว่าเราแล่นเรือออกไปในทะเลนะ แล่นเรือออกไปในทะเลนะคะ แต่ไม่รู้จะไปไหน ไม่มีปลายทางที่จะไปทำไมจะไปถูกไหมคะเนี่ยฮะเรือมันก็ลอยเตงเต้อยู่ในทะเลอย่างนั้นแหละใช่ไหมคะ มันก็ไม่จะไปไหนอะไม่มีทิศทางนะ เพราะฉะนั้นนี่นะคะสำคัญมากๆเลย ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายเหมือนเรือออกทะเล ไม่รู้จะไปที่ไหนไม่มีทิศทางเข้าใจไหมคะงั้นเวลาที่เราตั้งเป้าหมายมันเป็นการปักธงอะนึกออกไหมเฮ้ยฉันจะไปเอางี้เอาง่ายๆเดินทางก็ได้เอางี้เอาเดินทางกันชัดหน่อยนะสมมติวันหยุด holiday มาแล้วครับหยุด3วัน5วันติดต่อกันเอาจุ้ยจุ้ยจุ้ยเอาจะไปเที่ยวไหนคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนเอาถ้าไม่รู้จะได้ไปไหมคะก็ไม่ได้ไปแล้วอยู่บ้านใช่ไหมนี่หลายๆคนชีวิตไม่มีเป้าหมายเนี่ยชีวิตก็อยู่กับที่เหมือนเดิมนี่แหละเหมือนไม่รู้จะไปไหนนี่แหละเข้าใจไหมคะรู้ตื่นมาทำอะไรเพื่ออะไรทำอะไรไม่มีเป้าหมายจะทำอะไรเลยเข้าใจไหมคะนี่แหละชีวิตที่ขาดพลังแล้วมันก็ไม่สำเร็จสักที รู้แต่ว่าชีวิตอยากสำเร็จอยากรวยก็รู้เป็นลอยๆล่องๆฟองๆเหมือนฟองอากาศอยู่อย่างเงี้ยมันถึงไม่เป็นจริงสักทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เป็นเป้าหมายตั้งเป้าหมายขึ้นมาเป้าหมายสำคัญมากๆเลยเหมือนการปักธงปักเส้นชัยเราจะไปไหนใช่ไหมคะออกเดินเรือแล้วจะไปไหนจะไปเกาะหน่อยปักธงลงไปเข้าใจไหมคะ หรือว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะจะไปเที่ยววันหยุด holiday มาแล้ว3วัน5วัน long weekend มาแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวไหนปักธงลงไป จะไปเที่ยวยุโรปจะไปเที่ยวอเมริกาจะไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือจะไปเที่ยวเหนือเนี่ยเชียงใหม่เชียงรายก็ได้นะหรือจะไปเที่ยวพัทยาก็ได้ที่ไหนแล้วปักธงมาเวลาออกเดินทางจะได้เดินทางถูกเข้าใจไหมคะขับรถไปถูกทางจะไปไหน <laughs> นี่แหละชีวิตมีเป้าหมายเนี่ยก็คือจะมีทิศทางเข้าใจไหมคะ ไม่มีเป้าหมายไม่มีทิศทาง นี่นะต่อจากนี้ไปนะคะใครที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะตั้งเป้าหมายหน่อยนะคะเราจะกรี๊ดสลบไปแหละเพราะมันจะเป็นจริงเร็วมากมันจะเป็นจริงเร็วมากแล้วมันจะเหมือนกับโอ้โหมันดึงดูดกันไหมเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยในหัวสมองนี่นะตั้งไว้ในหัวสมองนี่นะมันก็ดีระดับหนึ่งนะแต่ไม่พอโอเคไหมตั้งในหัวสมองไม่พอเขียนด้วยเขียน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  สำคัญมากเป้าหมายต้องเขียนออกมาให้ตามันเห็นแล้วอ่านบ่อยๆดูบ่อยๆอ่านบ่อยๆดูบ่อยๆเข้าใจไหมคะ โอ้ยมันมีเทคนิคการตั้งเป้าหมายเยอะแยะมากมายเลยโอ้สอนคลิปนี้ไม่ไหวหรอกมันยาวเหยียดเลย <laughs> นะเอาแง่คิดสั้นๆนี้ไปก่อนความรู้สั้นๆก่อนนะคะ แล้วก็โค้ชก็เชิญชวนนะคะใครที่อยากมีปี 2560 ที่เลิศที่สุดเป็นปีที่ the best ที่สุดของชีวิตนะคะโค้ชเชิญชวนมาเรียนกับโค้ชนะคะโค้ชจัดหลักสูตรพิเศษสอนให้ในวันเสาร์ที่ 7 มกราคมช่วงบ่ายนะคะบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะในชื่อหลักสูตรนี้ว่าสำเร็จไวใน 7 ขั้นตอน สำเร็จไวใน 7 ขั้นตอนนะคะมาเรียนกับโค้ชเลยนะคะโค้ชจะบอก
สวัสดีนี่เป็นครั้งสุดท้ายของปีที่เราจะคุยกันแล้วนะคุณครูคะ
แหม สวัสดีครับแหม
กินก็มือเกลียวกราววันนี้เนี่ยจะเป็นภาคต่อของจิตวิทยาคืออะไรนะคะทำไมเราจะต้องมาต่อภาคสองกันด้วยจ๊ะ
อ๋อตกลงผมมีเปลี่ยนใจเล็กน้อยนะฮะ
อ้าวเหรอคะ
ก็คือว่า เนื่องจากเป็นวันปีใหม่นะครับคุณเป้เป็นถือเป็นวาระและโอกาสพิเศษเนี่ย จิตวิทยาคืออะไรภาคที่2เนี่ยเราจะเลื่อนไปเป็นครั้งหน้านะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนะฮะเรามี ปีใหม่ที่กำลังเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องเคล็ดลับในการตั้งเป้าหมายซะหน่อยนะครับเพราะว่าเยอะมากเหลือเกินนะฮะคุณเวทที่มีคุณผู้ฟังนะครับที่ถามคำถามเข้ามานะครับหาผมทั้งในเวลาเจอต่อหน้าด้วยแมสเสจด้วยนะครับทุกอย่างเลยนะครับว่าเวลาตั้งเป้าปีใหม่นะครับหรือตั้งเป้าในปีต่างๆโทษครับตั้งเป้าในวาระสำคัญต่างๆนะครับแล้วมันทำได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ล้มเหลวแล้วก็ล้มเหลวอีกและล้มเหลวอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยสงสัยว่าทำไมมันจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นมีกลไกทางจิตวิทยาอย่างไรและจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยโอ้เรื่องนี้ยาวนะครับสนุกแน่นอนเลยผมรับรองเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแก้ไขว่าอาจจะตั้งเป้ายังไงให้มันสำเร็จจริงๆแต่ก่อนอื่นผมถามคุณเป้ก่อนดีกว่าว่าปีใหม่นี้คุณเป้มีเป้าหมายอย่างไรครับ
เป้าหมายก็คือว่าดิฉันจะพยายามมันฟังดูมันค่อนข้างจะติงตองนะคะหมายถึงว่าเอารูปที่ถ่ายมาจำนวนหลายพันวิดีโอร้อยกว่าคลิปจากคลิปที่ลาพักร้อนมารวบรวมยำกันให้สำเร็จ
<laughs>
ฉันเป็นคนที่
นี่
low-tech มากและเนื่องจากวันตอนนี้เขาแหมให้ช็อปช่วยชาติอะไรใช่ไหมคุณภูดิฉันก็ low-tech มากคอมดิฉันก็คือแบบมันไม่สามารถลองคลิปวิดีโอกับกล้อง GoPro ดิฉันได้ทั้งดิฉันจะต้องมาควักเนื้อช็อปช่วยชาติเพื่อซื้อคอมใหม่นะฮะ หมดฟรูดเลยทีเดียวค่ะ
เอาล่ะ
เป้าหมายของดิฉันดิฉันไม่ได้มองอะไรไกลมากเอาให้มันใกล้ๆให้มันสำเร็จก่อนนะคะ
นี่นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเข้าประเด็นเดะนะครับเพราะว่าเขาพบว่าใช่ครับเขาพบว่าหนึ่งในสาเหตุนะครับนี่เราให้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับหนึ่งในสาเหตุที่คนล้มเหลวกันมากนะครับจริงๆเพราะว่า ตัวเป้าหมายเนี่ยนอกจากจะไม่ชัดเจนพอแล้วเนี่ยยังเป็นเป้าหมายที่ ไกลเกินไปนะครับแต่เดี๋ยวผมมาพูดในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก่อนอื่นผมจะมาให้คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยลองตั้งเป้าหมายกันก่อนนะครับหลายคนก็ยังไม่มีนะฮะระหว่างที่ฟังคุณเป้หรือว่าเดี๋ยวหลังจากพักเบรกแรกเนี่ยผมอยากจะให้เราเนี่ยช่วยกันตั้งเป้าหมายหน่อยนะครับว่าปีหน้านะครับหลังจากวันปีใหม่นะครับของ2558ขึ้น2559เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงด้านไหนที่สุดนะครับเพราะว่าการฟังนี้เนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์ขึ้นอีกเป็นนับไม่รู้กี่เท่านะฮะเป็น10เท่าถ้าเรารู้ว่า เราเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรจะเป็นแบบของคุณบุเป้ก็ได้นะครับเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ว่าจะเอาเป็นเรื่องใหญ่ๆก็ดีเหมือนกันนะครับเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นนะครับเรื่องสุขภาพนะฮะเรื่องชีวิตเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะครับ ลองตั้งดู ระหว่างที่ตั้งนะครับผมจะมาเล่าอะไรที่สนุกสนุกให้ฟังนะครับ เรารู้กันแล้วนะครับว่าเป้าหมายปีใหม่เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า New Year's Resolution นะครับเป็นคำศัพท์เฉพาะนะครับทีนี้เนี่ย <laughs> New Year Resolution เนี่ยคือวันที่31ธันวาคมทีนี้มันมีอีกวันหนึ่งคุณเป้ที่คนเนี่ยไม่ค่อยรู้เลยแล้วตลกสุดๆเลยครับเขาชื่อว่าวัน Ditch New Year's Resolution Ditch แปลว่าทิ้ง <laughs> คือนักวิจัยทั่วโลกเนี่ยนะฮะเขาค้นพบว่าวันนี้เป็นวันที่โดยเฉลี่ยแล้วคนจะทิ้งเป้าหมายปีใหม่กันเยอะที่สุดครับซึ่งวันนี้อยู่ในเดือนอะไรและอยู่ในวันที่เท่าไหร่เนี่ยผมให้คุณเป้ถ่ายเล่นๆคุณเป้ว่าเดือนอะไรครับที่เราจะทิ้งเป้าหมายปีใหม่
น่าจะก่อนวาเลนไทน์กุมภาพันธ์หรือเปล่าคะ
เร็วกว่านั้นอีกมกราคมนี่แหละคุณเป้ วันที่17มกราคมครับเขาพบว่าเป็นวันที่คนจะทิ้งเป้าหมายปีใหม่ ได้โดยเฉลี่ยนะฮะทั่วโลกเนี่ยได้อย่างมากที่สุดนะครับ
โอ้ my god อกอีแป้นตกใจ งั้นอย่างบางท่านใช่ไหมปีใหม่ตั้งใจเราเพื่อลูกเมียท้องเราต้องเลิกบุหรี่
นั่นแหละ
มกราคม
<laughs> ประมาณ 17
กลับมาดูดใหม่เนี่ยเหรอคะ
<laughs> ถูกต้อง
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
นี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับอันนี้สนุกมากเลยก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ Ditch New Year Resolution เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยบางคนก็บอกแล้วนานกว่านั้นนะครับบางคนก็เร็วกว่านั้นนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ3สัปดาห์ครับคือระยะในเป้าหมายของคนทั่วไปนะครับที่จะสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะซึ่งก็ถือว่ายังดีนะฮะไม่แย่ทีนี้คุณริชาร์ดไวส์แมนเนี่ยเขาก็ลองเอาไปทำวิจัยต่อแล้วเขาพบว่าในคน 3,000 คนนะครับ 3,000 คนเลยนะฮะว่า 88% เนี่ยจะรักษาเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะได้ภายในเวลาไม่ถึงเดือนครับแล้วพอหลังจากเดือนนึงก็หรือประมาณ3สัปดาห์อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะก็เรียบร้อยครับเจ๋งแต่นี่ไม่ใช่แค่ปีใหม่เขาทำ สำหรับงานวิจัยตั้งเป้าในระยะไหนก็แล้วแต่นะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันสั้นๆก่อนว่าสาเหตุคืออะไรนะครับก่อนที่จะพักสาเหตุหนึ่งแรกเลยครับที่สำคัญที่สุดเลยคุณเป้คือเราตั้งเป้าที่เยอะครับอันนี้ไม่ใช่ไกลนะฮะแต่เยอะอันนี้คือสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดอย่างเช่นผมยกตัวอย่างแบบนี้เลยครับ ปีหน้าฉันจะเลิกบุหรี่ลดน้ำหนักเป็นคนขยันขึ้นอดออมให้มากขึ้นและเป็นแม่หรือพ่อที่ดีขึ้นให้ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราเป็นแม่หรือพ่อเอาเป็นแฟนและเป็นแฟนที่ดีขึ้นให้ได้เมื่อกี้ประมาณเป้า5อย่าง เราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนที่มีความปรารถนาดีนะครับกับตัวเองมีความหวังที่ดีแล้วก็อยากเป็นคนที่ดีในโลกใบนี้พอเราตั้งเป้าหมายแบบนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับมันจะเกิดความเครียดครับแล้วความเครียดเนี่ยนะฮะมันจริงๆความเครียดเนี่ยคุณเป้มันไม่ได้เกิดจากเป้าที่ใหญ่หรือไกลนะครับแต่มันเกิดจากเป้าที่เยอะก่อนนะครับพอมันเยอะแล้วมันเครียดปุ๊บเนี่ยผมถามคุณเป้ง่ายๆครับคนที่ติดบุหรี่เนี่ยนะครับเวลาเครียดเนี่ยเขาจะทำอะไรครับ
เครียดก็ส่วนมากเขาสูบเพื่อคลายเครียดนะ
ถูกต้องครับคนที่อ้วนหรือชอบกินจุกจิกเนี่ยเวลาเครียดเนี่ยเขาจะทำอะไรครับ
ก็อย่างที่คุณภูบอก
ถูกต้อง
คือ ความสุขของเขาคือการกินได้บุฟเฟ่ดีลเด็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวอย่างก็จะเป็นอย่างเงี้ย so on and so on หมายความว่าเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสำหรับทุกกรณีนะครับแต่สิ่งง่ายๆที่ผมอยากให้จำไว้ก็คือว่าเราเนี่ยจะนะผมเคยพูดไว้แล้วในคอร์สของเราแต่ผมจะย้ำอีกทีอันนี้ทีเด็ดมากก็คือว่ามนุษย์เนี่ยมีกฎง่ายๆอยู่ข้อหนึ่งคือมนุษย์จะเคลื่อนที่เข้าหาความสุขเสมอจะเคลื่อนที่ออกจากที่พื้นที่ที่เครียดน้อยนะครับพยายามนะฮะไปหาโทษครับพื้นที่ที่เครียดมากไปหาพื้นที่ที่เครียดน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งเป้าหมายที่เยอะเกินไปนะครับอย่างเช่นเราเป็นคนติดบุหรี่เอาง่ายๆเอาไม่เอาติดบุหรี่เอาอาหารอ้วนๆก่อนเราเป็นคนชอบกินจุกจิกกินอาหารอ้วนๆอ้วนเป็นคนอ้วนนะครับสุขภาพไม่ดีแล้วเราตั้งเป้าแบบเมื่อกี้5เป้านะครับโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเป้าหมายว่าจะเป็นคนที่กินจุกจิกน้อยลงแล้วออกกำลังกายด้วยนะครับคราวนี้เราก็จะแบบชิปเป่งแล้วทำไมเป้ามันเยอะขนาดนี้แล้วพอหลังจากปีใหม่อย่างที่บอกอาทิตย์หนึ่งเราก็ทำได้เราสามารถที่จะอดอาหารได้เราสามารถที่จะเป็นแฟนที่ดีขึ้นด้วยแล้วก็ออมเงินด้วยแล้วก็นู่นนี่นู่นนี่นะครับสักพักหนึ่งสมองมันจะโอ้โหแต่มันหลายอย่างเลยโอ้โหเหนื่อยจังเลยโอ้โหแล้วอาหารคราวนี้แหละครับพอผ่านไป2สัปดาห์ปุ๊บ สมองนะครับมันจะคำนวณล่วงหน้าเลยโอ้โหนี่ฉันต้องเป็นแบบนี้ไปอีกปีหนึ่งอ่ะเนี่ยอีก10ปีอ่ะเนี่ยอีก5ปีสมมตินะฮะเอาละสเตรสมานะฮะความเครียดสารคอร์ติซอลหลั่งแล้วโป๊ะเลยครับ snap เลยเราจะไม่ไหวครับแล้วก็สุดท้ายก็จะไหลไปหาอาหารอ้วนๆบ้างละบุหรี่บ้างละเหล้าบ้างละเกมบ้างละช้อปปิ้งบ้างละอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดแรกนะครับแต่นี่แค่น้ำจิ้มนะคุณเป้มันยังมีสาเหตุและมีวิธีแก้อีกเดี๋ยวเรามาดูกันได้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรอ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้เกริ่นกันไปว่าปัจจัยที่ทำให้เป้าหมายที่เราตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จในปีใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยก็คือว่ามีเป้าหมายที่เยอะ นะคะแล้วก็ยังมีเป้าหมายที่มันค่อนข้างที่จะห่างไกลมันยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เราก็เลยแบบว่าคิดไว้ก่อนแล้วก็ลืมเลือนไปปัจจัยต่อมาคืออะไรอะคะ
นะครับคุณเป้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปประการต่อไปเนี่ยผมมีงานวิจัยสนุกๆมา ย้ำนะครับหรือว่ามาตอกย้ำนะครับความเข้าใจในเรื่องการตั้งเป้าหมายที่เยอะนะครับเสียก่อนสักหนึ่งงานวิจัยนะครับ งานวิจัยนี้มาจากศาสตราจารย์บาบาชิฟนะครับจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดคือศาสตราจารย์คนนี้นะครับเขาแบ่งผู้เข้าร่วมวิจัยที่มาเข้าเนี่ยเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องท่อง ตัวเลขนะครับ7หลักนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องท่องตัวเลข2หลักพูดง่ายๆว่ากลุ่มท่อง2หลักก็สบายมากอย่างเช่นแบบ75อะไรก็ท่องไปนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะ7หลัก7หลักนี่เยอะนะครับ0 8 1 8 4 8ตัวอะไรเงี้ย7หลักนะครับแล้วก็ทั้ง2กลุ่มเนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาสั่งให้ หลังจากที่ท่องสักพักเขาสั่งให้เดินจากห้องหนึ่งครับไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งระหว่างทางเดินไปอีกห้องหนึ่งเนี่ยเขามีขนมวางไว้ระหว่างทางนะครับ2อย่างนะครับ1ก็คือเป็นพวกสลัดผลไม้สุขภาพดีนะครับ2ก็คือเป็นพวกเค้กช็อกโกแลตครับซึ่งอ้วนครับแล้วก็ราดครีมราดอะไรด้วยนะครับทีนี้หลังจากที่2กลุ่มนี้กำลังเดินไปนะครับอีกห้องหนึ่งย้ายห้องเนี่ยปรากฏว่าครับคุณอูเป้กลุ่มที่ท่องตัวเลข7หลักครับเลือกหยิบเค้กช็อกโกแลตมากกว่ากลุ่มที่ท่องตัวเลข2หลัก2เท่าครับ บ้าไปแล้วนะครับ
เพราะว่าเครียดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือมัน
เยอะเหลือเกิน
หนึ่งเครียดด้วยครับอันนั้นมีส่วนนะครับมีส่วนแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆผมชอบงานวิจัยนี้มากเลยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าพลังประมวลผลนะครับหรือว่าชื่อมันยากคือ cognitive load cognitive คือ ความคิดนะครับ load ก็คือแบบความเยอะของมันนะครับ เวลาเรามีความคิดอยู่ในหัวเยอะครับคุณเป้สิ่งที่ต้องแบบอย่างเช่นว่าต้องคิดนู่นจำนี่ต้องทำนู่นทำนี่นะครับอย่างเช่นคนที่ต้องจำตัวเลข7หลักเนี่ยก็จะต้องท่องทีนี้เนี่ยคุณเป้ใครใครเนี่ยเห็นเค้กช็อกโกแลตก็ต้องชอบกว่าส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องชอบมากกว่าสลัดผลไม้อยู่แล้วนะครับเพราะมันอร่อยกว่านู่นนี่นู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นคนปกติเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยก็มักจะอยากหยิบเค้กช็อกโกแลตอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนที่เขาไม่ต้องคิดอะไรมากจำแค่75ก็แบบเอ้ยไม่กินไม่เอาเอ้ยสลัดผลไม้ดีกว่านะเอ้ยเอาสลัดผลไม้ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ทีนี้คนที่ท่อง7หลักเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นักจิตวิทยาเนี่ยเขาพบว่าเนื่องจากตัวเองต้องจำเนี่ย7หลักต้องท่องอยู่เนี่ยพอเดินผ่านเนี่ย พอเห็นปุ๊บเนี่ยคุณเป้มันไม่มีการจะต้องมานั่งคิดอะไรให้มากแล้วครับเพราะว่า load หรือว่า cognitive load ไอหน่วยประมวลผลความคิดในสมองเนี่ยมันมัวแต่ไปยุ่งอยู่กับตัวเลขแล้วมันก็แบบเห็นแล้วปุ๊บมันก็นี่แล้วกันอะไรเงี้ยเอาอันที่ชินเอาอันที่เห็นว่าชอบเอาอันที่เห็นว่าใช่แต่ไม่มีพลังพอที่จะมานั่งระงับและควบคุมตัวเองครับให้ดูสังเกตตัวเองง่ายๆครับอันนี้มาชีวิตของคนทุกคนเลยนะฮะสังเกตดูว่าเวลาที่เราจะอ่อนแอต่อสิ่งที่เราอยากมากที่สุดเนี่ยคือ1เวลาที่เราเครียดแต่2ครับเวลาที่เราเหนื่อยและอ่อนแอ นะครับเวลาที่เราแบบโอ้ยไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมาทั้งวันเลยไปแล้วครับทีนี้ไหลแล้วฮะไปติด YouTube ก็ติดติดเน็ตก็ติดติด Facebook ติดรูปแฟนเก่าติด บุหรี่ติดเหล้าติดอะไรก็ตามนะครับเราจะไหลไปหาสิ่งที่เราติดเนี่ยในยามที่เราเหนื่อยและอ่อนแอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึง บอกว่าอย่าพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเหนื่อยและอ่อนแอโดยการตั้งเป้าหมายที่เยอะที่ใหญ่ที่ไกลเกินไปนะครับวิธีการแก้คืออย่างนี้ครับคุณเป้ให้เราเนี่ย ซอยเป้าหมายที่ใหญ่ออกเป็นเป้าหมายที่เล็กซึ่งผมเนี่ยมีคำศัพท์เฉพาะที่ผมใช้เองเลยนะฮะผมชอบมากเลยที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปท่องไว้เลยคือ ฝันต้องใหญ่แต่วินัยต้องเล็กนี่ผมชอบคำนี้มากหมายความว่าคุณน่ะฝันใหญ่ๆได้อย่างเช่นฝันว่าจะหุ่นดีมีซิกแพคนี่ฝันว่าจะออมเงินให้ได้10 ล้านนะครับ ฝันว่าจะเป็นแฟนที่ดีที่สุดในโลกสมมติอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้ฝันได้ฝันให้ใหญ่ครับอย่าไปฝันเล็กครับเขาบอกกันตลอด dream big อันนั้นไม่ผิดเลยฮะ dream big แต่วินัยอ่ะต้องเล็กหมายความว่าคุณอย่าไป <laughs> บอกตัวเองว่าเนี่ยจะหุ่นดีมีซิกแพคแล้วไปบอกว่านั้นจะอดอาหารเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอดให้ได้กินเนื้อวัวละมื้อเดือนหนึ่ง ผมฟันให้เลยครับ 99% ใน100เจ๊งครับอันนี้เห็นมาเยอะแล้วนะครับวินัยเนี่ยต้องเล็กหมายความว่าแทนที่คุณจะบอกว่าจะอดอาหารให้ได้เดือนหนึ่งนะครับกินแค่มื้อเดียวบอกไปเลยครับว่าแค่แต่ละวันเนี่ยนะฮะจะออกไปเดินตอนเช้าให้ได้ครึ่งโลเอางี้นะครับเอาแบบง่ายๆหรือในแต่ละวันเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยจะลดอาหารที่กินให้ได้เนี่ย1 ทัพพีต่อมื้ออันนี้อาจจะดูแบบเอ้ยทำไมมันน้อยเยอะมันดูแบบกระจอกอย่าไปดูถูกพลังแห่งความน้อยครับน้ำที่หยดแต่ละหยดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะกัดเซาะหินผาให้แบบค่อยๆทะลุทะลุทะลวงจนกลายเป็นรูเป็นรูโบได้นะครับน้ำเติมทีละหยดก็เต็มตุ่มนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือผมเห็นคนมากมายรอบตัวผมนะครับที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและนั้นเป็นคนใหม่เลยนะฮะในหลายในทุกรูปแบบเลยเนี่ยคือเขาเนี่ยทำทีเล็กทีน้อยคุณเป้แต่เขาทำไม่หยุดแล้วเขาทำเนี่ยเขาเรียกว่าเล็กแต่ไม่ลดละนะครับก่อนจากกันผมจะให้ตัวอย่างจากชีวิตจริงครับมีคุณหมอท่านหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากคุณหมอเนี่ยเขาเป็นคุณหมอรักษาผิวหนังนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยช่วยคนไข้เลิกบุหรี่ได้เยอะมากๆผมก็เลยลองถามเขาดูว่าเขาทำยังไงเขาบอกเขาทำอย่างนี้ครับทุกครั้งที่คนไข้เนี่ยมาหาเขาเนี่ย คนไข้ติดบุหรี่นะฮะเขาจะบอกว่าโอเคอยากเลิกบุหรี่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเอางี้ เดี๋ยวเนี่ยจะ ตัดนะครับบุหรี่ทั้งซองนะครับทั้งซองเนี่ยให้สั้นลงนะครับไม่ให้เลิกเลยนะฮะไม่ให้เลิกนะฮะ สูบไปอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวจะตัดนะครับให้สั้นลงสักกี่เซนเนี่ยคุณเลือกเอาเอง คนไข้นะครับคุณเป้เขาก็จะเลือกตัดบางคนก็1เซนบ้างครึ่งเซนบ้างซึ่งน้อยมากผมพูดจริงๆ1เซนครึ่งเซนนี่คือแบบเศษเศษมากเลยฮะตัดบุหรี่ทั้งซองให้เหลือแค่นั้นนะฮะหมอเขาเอากรรไกรแล้วเขาให้คนไข้เลือกแล้วเขาตัดให้นะครับเขาก็ตัดแล้วเขาบอกคนไข้อย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะกลับไปสูบบุหรี่ซองเก่าไม่ใช่มวนเก่าที่มันเป็นมวนเต็มก็ได้หรือจะสูบบุหรี่ที่มันสั้นลงแล้วครึ่งหรือ1เซนก็ได้ทางเลือกอยู่ที่คุณนะคนไข้ไม่เครียดครับอ๋อเหรอดีจังเลยจะกลับไปสูบอันเต็มเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมพอความไม่เครียดมันโอเคแล้วเขาก็กลับบ้านไปด้วยความสุขพอกลับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเป้เขาก็ไปเลือกครับ พอไปเลือกเสร็จเขาก็พบว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยนี่หว่าไอ้แค่สูบที่มันสั้นลงแค่ครึ่งเซนมันก็ไม่มีปัญหาเขาทำอย่างเงี้ยครับอาทิตย์หนึ่งมาเจอหมอใหม่หมอบอกเป็นยังไงคนไข้บอก ดีครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาค่ะสามารถที่จะสูบมวนที่สั้นลงได้ครึ่งหรือ1เซนได้หมอบอกนั้นตัดลงอีกครึ่งหนึ่งนั้นตัดลงอีก1เซนเอาไหมคนไข้ก็เลือกเอาแล้วก็ตัดนะครับทำเรื่องยาวให้เป็นเรื่องสั้นเขาทำแบบนี้คุณเป้เป็นเวลาเดือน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 นะครับสักพักหนึ่งคุณเป้ตัด มันจะเหลือแค่กุดแบบสูบครั้งเดียวหมดครับแล้วหมอก็ยังบอกว่าแต่ถ้าอยากจะกลับไปสูบมวนเต็มเนี่ยตามสบายเลยนะแต่คนไข้ด้วยความที่เขามีทางเลือกแล้วเขาไม่เครียดเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นพอเขาไม่เครียดปุ๊บเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสูบมวนเต็มเขาสูบไอ้ปาดเดียวนั่นแล้วเขาบอกก็ชินแล้วเพราะสมองเนี่ยนะครับจำไว้มันเนี่ยจะต่อต้าน <coughs> เฉพาะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเครียดและกดดันสิ่งไหนที่ให้ความสุขเราได้และเป็นสิ่งที่ดีจริงๆสมองมันไม่อยากต่อต้านหรอกครับเพียงแต่เราไม่รู้วิธีที่จะรับมือกับมันหลังจากนั้นคนไข้ทุกคนครับคุณหมอเนี่ยนะฮะที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเริ่มจากที่ให้ตัดบุหรี่เนี่ยคราวนี้ให้ทิ้งทีละมวนทีละมวนนะฮะไม่ได้ทิ้งทั้งซองบึดๆก็นั่นแหละครับไม่เกิน1ปีทุกรายครับเลิกได้หมดเลยนะครับทุกรายเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากและผมอยากนำมาแชร์ทุกคนมากจำไว้ครับว่าเวลาตั้งเป้าฝันให้ใหญ่แต่วินัยให้เล็ก ทำทีละนิดครับทำทีละนิดแล้วเป้าหมายของคุณเนี่ยจะสำเร็จได้แน่นอนแต่อย่าตั้งมันใหญ่เกินไปนะครับสุดท้ายนี้ครับผมอยากจะบอกว่าคนเราอะนะฮะมักจะคิดว่าปีใหม่เท่านั้นที่จะเป็นโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนเป็นคนใหม่แต่ไม่ครับตราบใดที่ตะวันยังขึ้นที่ขอบฟ้าและเรายังมีลมหายใจเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดผมขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการตั้งเป้าหมายและทำเป้าหมายนั้นให้สมปรารถนารวมทั้งการ ซอร์ตเอาท์หรือว่าจัดรูปของคุณปูเป้ด้วยครับ
นะคะขอบคุณมากๆเลยคุณโฮม ทีนี้คิดว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะอยากมีคำถามเพิ่มเติมเพราะแน่นอนทุกคนก็อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆของชีวิตนะคะถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะเป้าหมายของฉันอย่างนี้แล้วก็ไม่อายที่จะมาแชร์และอยากให้คุณภูเนี่ยช่วยแนะนำชี้ทางโทรมาเร็ว 022451843 ค่ะค่ะวันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์เป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมฮะ
ที่จริงเมื่อสักครู่ฟังนะฮะที่เรื่องของว่าพลังเล็กๆนะฮะที่สามารถจะทำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มันก็จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ค่ะ
ก็พอได้ยินเขาพูดมาก็แบบว่าเอ้ยเราก็อยากจะลองแชร์ในประสบการณ์ของเราเชื่อว่าหลายๆคนก็ได้มีประสบการณ์คล้ายๆกัน
ค่ะ
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของ คือผมเป็นข้าราชการนะฮะทีนี้แน่นอนว่าข้าราชการเนี่ยการกู้การทำบัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะค่อนข้างง่ายและพอเราทำบัตรเครดิตแล้วเนี่ยเราก็
อืม
เหมือนประมาณว่าเราก็ใช้โดยไม่รู้ตัวสุดท้ายแล้วเราก็เป็นหนี้บัตรเครดิตนะฮะทีนี้เนี่ยก็พอเราจะใช้ในส่วนของที่เรียกว่าใช้หนี้นะฮะใช้ไปใช้มามันก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่หมดสักที
อืม
นะฮะแล้วก็สักครู่ที่เขาแจ้งว่าเรื่องของการสูบบุหรี่ใช่ไหมครับที่ยกตัวอย่างว่าค่อยตัดไปทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็หมดไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ผมก็ขอแชร์แล้วกันว่าอย่างของผมวิธีการ ใช้ จ่ายหนี้บัตรเครดิตนะฮะคือผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นหนี้บัตรเครดิตมากมายเลยนะฮะแต่ผมใช้วิธีการว่าจ่ายทุกวันวันละ100
ค่ะ อืม
200 100 200โดยที่เราไม่รู้ตัว
อือฮึ
แล้วก็เราก็เดินไปธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารนะฮะก็ยังแบบบางทีก็ทำหน้างงว่าเอ๊ะทำไมวันนี้จ่ายแค่100เดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จ่ายวันละ100 200 200 300ไปเรื่อยกลายเป็นว่าภายในไม่ถึงครึ่งปีอะฮะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ปลดบัตรปลดหนี้ตรงนั้นไปได้จนหมดเลย
อืม โอ้
โอ้โหเก่งมากยินดีด้วยคุณนัท
ครับผมขอบคุณฮะ
ใช่ ค่ะและระหว่างที่ในความรู้สึกเราว่าโอเคสมมตินะตัวเลขสมมติคุณนัทเนี่ยเป็นหนี้อยู่สัก40,000ถ้าจะไปให้จ่าย40,000เราก็รู้สึกใจแป้วใจหายนะมันเป็นก้อนใหญ่แต่ถ้าเกิดทยอยจ่ายวันละ100นี่เราไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ฮะคือเราอาจจะเจียดแค่ค่ากาแฟใช่ไหมฮะหรือค่าอะไรที่เราบางทีเราไปซื้อของตามห้างอะไรเงี้ยโอเคเราเก็บไว้100
อืม อ่า ค่ะ อืม
พอกลางวันเราก็ไปจ่ายแค่100อย่างเงี้ยมันดูรู้สึกว่าเราไม่เครียดพอเราไม่เครียดเราจ่ายไปได้ทุกวันทุกวันทุกวันคือทำทุกวันนะฮะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ผมก็ต้องไปจ่ายอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าสามารถ
อ่า
ทำได้โดยที่เราไม่มีแรงกดดัน
อืม
พอเราจ่าย100ซึ่งบางทีเราซื้อกาแฟสตาร์บัคเนี่ยบางทีมันก็เกิน100อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่ อ่านะคะคุณภูคะมีอะไรจะเสริมคะ
ใช่โอ้แม่เยี่ยมจริงๆคุณนะนี่ดีดีที่มาแชร์กับเรานะฮะเดี๋ยวผมเสริมให้อันสองอันที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันแรกเลยเนี่ยคือผมจะบอกว่าผมเนี่ยเคยรู้จักกับคนคนหนึ่งที่มีหนี้มหาศาลนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเป็นหลักแบบ10 ล้านนะหลายสิบล้านนะฮะแล้วก็วิธีการที่เขาเลิกหนี้เนี่ยคล้ายกับที่คุณนัทเนี่ยใช้ล้างหนี้นะครับใช้คล้ายมากก็คือว่าเขาใช้วิธีการไม่คิดถึงหนี้ครับ เขาคิดถึงแค่ประสิทธิภาพของตัวเองในการทำงานแต่ละวันแล้วก็เอาเงินไปจ่ายหนี้นะครับอันนี้อาจจะฟังดูงงเดี๋ยวผมพูดให้ฟังง่ายๆคือสมมุติว่านะครับลองจินตนาการตามผมนิดนึงสมมุติว่าเราเป็นหนี้สัก50 ล้านนะครับเยอะไป30 ล้านแล้วกัน30 ล้านเวลาเราคิดถึงหนี้30 ล้านเนี่ยเครียดมากเลยครับแล้วพอเราเครียดเนี่ยยิ่งเราคิดปุ๊บคิดเมื่อไหร่ก็เครียดเมื่อนั้น ทีนี้เวลาเราคิดเมื่อไหร่ก็เครียดเมื่อนั้นความเครียดบ่อยๆนั่นนะครับจะหนึ่งทำลายสุขภาพของเราทำให้เราป่วยง่ายทีนี้เวลาเราป่วยง่ายเนี่ยนะฮะคุณนัทแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนแน่นอนว่าเราจะไม่มีแรงทำงานเราจะไม่มีกำลังใจที่จะทำงานเพื่อที่จะล้างหนี้หรือว่าไปคุยกับธนาคารหรือทำอะไรนั่นนะฮะเพราะว่าเรามัวแต่โอยทั้งเหนื่อยและท้อและเครียดนอนก็ไม่หลับสุขภาพก็เสียนู่นนี่นู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยพอเขาเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีที่ไม่คิดถึงหนี้มันเลยเขาบอกว่ารู้แต่ว่าหนี้มันมีอยู่แต่ช่างหัวมันละเท่าไหร่กันไม่รู้ละวางแผนเอาว่าจะล้างมันให้ได้แล้วกันแล้วเขาก็ทำงานไปเรื่อยๆครับคือพูดง่ายว่าเขาเปลี่ยนโฟกัสครับจากโฟกัสที่หนี้มาเป็นโฟกัสที่สร้างเงินนะครับผมจำไม่ได้แต่เป็นระยะเวลาสัก 2-3 ปีเนี่ยครับเขาล้างหมดเลยครับสิ้นเลยครับสิ้นปึ๊บหายเลยครับทีนี้เนี่ย ผมจะ แชร์ให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะครับคุณนัทครับผมมีอะไรมาถามคุณนัทสมมุติคุณนัทไปหาหมอนะครับมีหมอ2คนคุณนัทไปหาหมอคนแรกแล้วหมอคนแรกเขาบอกคุณนัทว่าคุณนัทครับคุณนัทโทษนะฮะสมมุติเป็นมรนะครับเป็นมะเร็งแล้วคุณนัทเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะเสียชีวิตนะคุณนัทรู้สึกอย่างไรครับ
10% ก็ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าก็จะ ไม่เครียด เครียดมากไม่เครียดมาก
อันนี้ถือว่าไม่เครียดมากแต่คุณนัทเนี่ยก็เลยลองดูว่าเอ้ยแต่มันจะมีวิธีที่จะเครียดน้อยกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะบางคนเนี่ยเครียดมากคุณนัทเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่ได้คิดมากก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่บางคนเนี่ยถ้า 10% ที่จะเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเครียดมากๆถึงขั้นที่แบบโอ้โหแบบเหมือนกับนอนไม่หลับไปเลยนะฮะก็เลยลองไปหาคุณหมอคนที่สองดูนะครับแล้วพอเข้าไปหาคุณหมอคนที่สองเนี่ยคุณหมอคนที่สองก็บอกว่า คุณนัทครับคุณนัทเนี่ยมีโอกาส 90% ที่จะรอดชีวิต คุณนัทชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
อันที่สอง
<laughs> ทั้งที่จริง เหมือนกันนะครับสองอันนี้เหมือนกันเดะเลยครับแน่นอนเราทุกคนทราบนะครับเราไม่ได้ตกคณิตศาสตร์นะฮะเรารู้ว่าสองอันนี้เหมือนกันทีนี้เนี่ยคนทุกคนที่ผมถามมาเนี่ยจะชอบหมอคนที่สองมากกว่าแค่เพราะว่าหมอคนที่สองเนี่ยเขามุ่งโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นอกจากเรื่องการตั้งเป้าหมายให้นะครับซอยเป้าหมายทำวินัยให้เล็กแล้วนะครับฝันให้ใหญ่แต่วินัยต้องเล็กแล้วเนี่ยอีกวิธีหนึ่งคือให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เรา ต้องการและสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีครับอย่างคุณนัทเป็นต้นนะครับอย่าไปนั่งคิดว่าโอ้ยนี่บัตรเครดิตตายแล้วนี่จะต้องแบบแล้วก็คิดแล้วบางคนเนี่ยขยายด้วยนะฮะขยายหนี้ตัวเองคือหนี้เนี่ยมีอยู่แค่สมมติล้านหนึ่งไปคิดอีกโอ้โหนี่ถ้าจ่ายไม่ทันนะมันจะต้องขึ้นไปเท่านี้นะเราจะต้องโดนยึดบ้านนะเราจะต้องหน่วงไปหนี้ยังอยู่เท่าเดิมครับแต่ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่าครับให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราสบายใจและคิดและทำให้เรารู้สึกดีเนื่องจากเวลาเรารู้สึกดีเท่านั้นเราจึงจะมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนตัวเอง ชิฟหรือเปลี่ยนโฟกัสครับจากโอ้โหความอ้วนเนี่ยมาเป็นความผอมหรือความหุ่นดีในอนาคตโฟกัสเปลี่ยนจากหนี้มาเป็นเงินที่เราสร้างได้โฟกัสเปลี่ยนจากความสัมพันธ์แย่ๆหรือโอกาสที่เราจะทะเลาะกับคนในครอบครัวเนี่ยมาเป็นสิ่งดีๆที่เราจะทำให้กับเขาหรือเขาจะทำให้กับเราได้นะครับและสุดท้ายแทนที่จะโฟกัสกับการที่โอ้เดี๋ยวเป็นมะเร็งบุหรี่นู่นเอายิ่งเครียดยิ่งอะไรสังเกตครับว่าไอ้ข้างซองบุหรี่เนี่ยมันมีไอ้ตัวขู่ติดอยู่แบบเยอะจนมันจะกินซองบุหรี่ไปทั้งอันอยู่แล้วนะฮะไอ้เรื่องปอดเรื่องอะไรนี่เยอะมากแต่คนเนี่ยผมไปเห็นเพื่อนทุกคนที่ผมสูบเนี่ยไม่เห็นสนใจสักคนไม่เห็นมีใครเลิกเพราะแบบตายแล้วไอ้รูปนี้มันน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยเลิกบุหรี่อะไรเงี้ยที่ผมไม่ได้ล้อเลียนสิ่งที่เขาทำนะฮะเขาก็ตั้งใจดีคนทำนะฮะเพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่อะความกลัวตรงนี้มันไม่ได้ผลครับมันต้องเกิดจากความรักครับความเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดจากแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเห็นสิ่งที่ดีในตัวเราและมุ่งโฟกัสไปสู่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขขึ้นอะไรก็ตามที่เราสร้างแล้วเรามีความสุขเราทำแล้วเรารู้สึกดีเนี่ยอันนั้นนะทำไปเลยอย่าตั้งเป้าที่ทำให้เราเครียดครับแต่ตั้งเป้าที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทำมันและมีความสุขที่ได้ทำไปในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์หรือแม้แต่แต่ละนาทีแล้วเราจะทำเป้านั้นได้สำเร็จแบบที่คุณนัททำแน่นอน
นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย อย่าลืมว่าเริ่มที่เล็กๆ แล้วก็เอาด้านดีเนี่ยมาขึ้นไม่ใช่นั่งก่นด่าตัวเอง เป็นพุงย้วย นู่นนี่นั่น รู้สึกอะไรดีขึ้นแล้วก็เอาแบบหน้าตัวเองไปตัดแปะหุ่นนางแบบ Victoria's Secret เป็นแรงบันดาลใจออกจะตายนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองสายมากๆเลย แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่คุณเป้และคุณนัทครับ